ครับผมต่อจบเข้าวันนี้ <coughs> ตัวที่เปลี่ยนก็คือนี่ครับ สายน้ำทิ้งก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว ดูสภาพแล้วก็เปลี่ยนนะครับไปเลย ซื้อมาแปดสิบก็เปลี่ยนตั้งแต่ร้อยห้าสิบไป เบาๆตัวนี้ก็ได้มาแล้วครับ แกนซักเขาเรียก ของใหม่ก็ สองร้อย สองร้อยแปดสิบครับ แต่ราคาช่างผมมาซื้อก็สองร้อยห้าสิบครับซื้อบ่อย นั้นโทรไปถามกรุงเทพสามร้อยยี่สิบโอ้ กรุงเทพขายของแพงกว่าเชียงใหม่งงเลย ปึ๊บนี่ครับแกนซักการซักก็ ปึ๊บ ก็ใส่นี่ครับ กันน็อต โอเคครับเดี๋ยวใส่ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ ครับผมก็ ก็หมุนเข้าเรียบร้อยนะครับ นี่ก็มีน็อตจะมีน็อตสี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่ครับ บางอันก็มีห้าหกตัวตามแต่ละรุ่นไปครับค่ากันไป ถ้าจะให้ง่ายก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับเมื่อกี้ผมถอดตัวนี้ออกก่อน ค่อยใส่ทีหลังไปก็ขันน็อตง่ายแน่นเลยครับ อันนี้เราเปลี่ยนแกนซักเสร็จนะครับโอ้ง่ายมากเลย ต่อไปเราจะไปเปลี่ยนมอเตอร์ครับผม มอเตอร์ก็นี่เลยโอ้ย ลงมือไปจับไฟดูดคนด้วยอันนี้ไม่เสียอยู่ไม่ได้นะครับ ครับผม ก็จะมียึดน็อตสี่สามตัวหนึ่ง สอง น็อตมาชี้เลย หนึ่งสองสามครับปล่อยน็อตครับ ขออนุญาตถอดก่อนนะครับ นะครับ ตัดภาพกลับมายังสนามอีกครั้งครับผม หลังจากผมถอดมอเตอร์ตัวนี้ออกครับ จะเอาตัวใหม่เข้าไปนะครับผม ตัวใหม่ก็ตัวนี้ครับ สำหรับไฟตรงก็อย่าลืมครับไฟตรงก็ผมจะ mark ม้วนไว้ครับ อันนี้ไฟตรงอันเก่าสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินคือมาจากตัวนี้ก็จะเป็น ไฟตรงก็จะเป็นสี เหลืองนะครับเพราะว่าม้วนไว้แล้ว เพราะว่าจากคนละเครื่องมันจะสีไม่ค่อยเหมือนกัน แต่เราก็ได้ไฟตรงเหมือนกันแล้วก็ไฟตรงสีเหลืองก็จะเข้าสีน้ำเงินที่ตัดออก ตัดทิ้งออกจากเมื่อกี้ครับ ที่ตัดทิ้งออกจาก สามขาของมอเตอร์เมื่อกี้นะครับแค่นี้ก็ต่อง่ายๆนะครับ น้ำเงิน เทาเหลืองนะครับ ปึ๊บแค่นี้ครับ ก็จะมอเตอร์ตัวใหม่เข้าไปใส่นะครับ เป๊ะเลย ครับ ใส่ก็จะยึดน็อตนะครับ ครับผมขออนุญาตยึดน็อตแป๊บนึงนะครับ ครับผม ก็ใส่มอเตอร์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะ ยกถังกลับเข้าใส่ที่เดิมนะครับ ยกถังนี้เข้าเข้าใส่ที่เดิม ก็ขันน็อตก็ใส่ จานซักก็เสร็จครับจานซัก ใส่ถังปั่นแห้งก็จะเป็นเสร็จทีครับ ครับผมภาพตัดกลับมาที่ผมยกใส่ ยกฝาบนใส่เรียบร้อยครับมันก็ไม่ยากอะไรครับมันเป็นแค่แค่สองชิ้น ก็แค่ยกเข้ายกออกให้มันลงล็อกนะครับ ถ้าลงล็อกสังเกตรูน็อตมันจะตรงครับเนี่ย เห็นไหมครับรูน็อตมันจะตรงกันที่รูเก่ามันครับ ง่ายๆครับแค่นี้ หลังจากนั้นเราก็มาดู ข้างบนครับ ตัวนี้ ตรงรอบๆตรงแกนซักครับเราต้อง หยอดแต่ซิลิโคนกันน้ำครับ เพื่อไม่ให้น้ำหยดเข้า ซึมอาจจะซึมเข้าลงไปรั่วอีกครั้งครับ ทำให้มันจะเสียช่างครับ เดี๋ยวเขาจะว่าตีกลับมาก็ไม่ดีแต่เราครับ มาใช้ซิลิโคนยิงตัวนี้ครับ รอบ เดี๋ยวไปซิลิโคนครับ ซิลิโคนของผมก็นี่เลย สีขาวสดใสน่ารัก นี่เลยครับยิงกระจกได้ด้วยยิงซีแลนได้ด้วย ครับผม ก็จะยิงซิลิโคนตัวนี้ เครื่องซักผ้านี่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับไม่ค่อยปวดหัว ยิงซิลิโคนเพื่อกันเหนียวปกติไม่ยิงก็ได้ครับ ไม่ยิงบางทีผมไม่ค่อยมั่นใจ เวลาน้ำรั่วแล้วขี้เกียจรื้อใหม่ครับ ถ้าน้ำรั่วเราเทสเอาน้ำเข้าแล้วน้ำรั่วลงซึมลง ต้องรื้อใหม่เลยมันก็เสียเวลาครับ อันนี้คือเรียกว่าทำทีเดียวจบครับช่างบางคนก็ไม่ค่อยได้ยิงซิลิโคนครับ แต่ผมต้อง เคยเคยไม่ยิงนะครับ หมุนน็อตไม่ดีอาจจะน็อตหลวมก็ได้ น้ำรั่วเซ็งเลย ยิงแล้วก็มือลูบ ครับ มือลูบกันนะครับ หลังจากกาวซิลิโคนแห้งเราค่อยล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าทีนึงครับ ครับ สังเกตเห็นส่วนสกปรกเยอะครับ ถ้าล้างให้ลูกค้าดีเขาก็ ชื่นชมครับ เราก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ จากการบอกต่อๆกันไป เสร็จแล้วครับ ซิลิโคนหลอดเดียวใช้โอ้โห เยอะ ซื้อมาหลอดนึงใช้ได้หลายเครื่องครับเป็น หลายสิบเครื่อง ครับ ท่อกันน้ำก็ยังไม่ได้ใส่ครับ ไอ้ท่อน้ำทิ้งก็ยังไม่ได้ใส่ครับ ต่อไปเราจะเป็นการต่อต่อสายมอเตอร์ครับกับใส่สายพาน ใส่สายพานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลืม ซ่อมเสร็จแล้วส่งให้ลูกค้า เอามาซ่อมนี่ถังถังซักถังถังปั่นแห้งนี่ ไม่หมุนครับเอาขากลับไปสลับกัน เป็นถังซักไม่หมุนแทน ถังปั่นแห้งหมุนเพราะเราลืมใส่สายพาน งานเข้าเลยโดนด่าเลยครับ ลูกค้าอยู่สิบกิโลยี่สิบกิโลนี่โอ้โห โดนบ่นกระจายครับ ต้องมือแตะสายพานให้ไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป โอเคสวยงาม ต่อไปก็เป็นการต่อสายมอเตอร์ครับผม มอเตอร์ปุ๊บแล้วก็ โอ้อันนี้สั้น ที่ผมตัดมาเมื่อกี้ก็มีสามเส้น สีม่วงสีเทา แล้วก็สีขาว ครับ แล้วก็ต่อสี ม่วงเข้าไฟตรงไฟตรงเราม้วนไว้ก่อนก็เป็นสีเหลือง ม่วง โอ้